เก็บตกศึก ONE Fight Night สิบสอง ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยสองนักกีฬาตัวแทนจากประเทศไทย ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เปิดโหมดโหดชนะ ที เค โอ สุดสวย ขณะที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ปิดเกมไวประเดิมชัยสุดปังบนเวทีระดับโลก คู่เอกของรายการ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ กลับมาทำหน้าที่รั้งเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทเผชิญหน้ากับทาเกีย คาลิลอฟ นักมวยจอมซ่าจากรัสเซีย เริ่มยกแรก ซุปเปอร์เล็ก เปิดเกมไม่ยั้งด้วยอาวุธชุดใหญ่ทั้งหมัด เท้าเข่าศอก จน ทาเกีย เปิดตำราตั้งรับไม่ทันภาพรวมยกต่อมา ซุปเปอร์เล็ก ยังเดินหน้าสาดอาวุธทั้งคลังแสง ทำเอา ทาเกีย แผลแตกเลือดอาบต้านความแกร่งไม่ไหวถอยไม่เป็นทรงกรรมการเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งยุติการแข่งขันในนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของยกสอง ส่งให้ยอดมวยชาวไทยรั้งเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ขณะที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยหญิงแกร่งขวัญใจคนไทยขึ้นประเดิมสังเวียนวันเป็นครั้งแรก ในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอ พบ ลาร่าเฟอร์นันเดส กำปั้นสาวชาวสเปนเกมนี้จบเร็วเกินคาด เพชรจีจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงชิงจังหวะซัดหมัดขวาเข้าเต็มขมับ ลาร่า จนเซถลา เพชรจีจ้า ไม่ปล่อยให้เกมยืดเยื้อรัวหมัดปืนกลใส่ไม่ยั้งจนสาวแดนกระทิงดุยอมจำนน หมดทางป้องกันตัวเอง กรรมการทนดูไม่ได้จึงเข้ามายุติการแข่งขันหลังเสียงระฆังยกแรกดังขึ้นเพียง ยี่สิบหก วินาที ส่งให้สาวแกร่งชาวไทยประเดิมชัยไฟแรกสุดสวย พร้อมรับโบนัสจากบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธง ห้าหมื่น ดอลลาร์ กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท